สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสวันที่ หก มีนาคม สองห้าหกแปด นะคะ เอฟ ซี แม่เพ็ญกามาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทางช่องคือเก่านะคะ แม่เพ็ญจะมีแนวทางนะคะ รัฐบาลไทยของอ่ารัฐบาลไทยชุดเต็มเนาะของแอดอ้อยพารวยนะคะ ชุดเต็มบนล่างเนาะแอดอ้อยพารวย แล้วก็ของตาปากน้ำโพและเขาฝากมานะคะ มาฝากมาตอน เอฟ ซี ทางช่องในคลิปนี้เนาะถ้าผู้ใดมีแนวทางดีๆเด็ดๆนะคะ อยากจะมานำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทางช่องก็นำเสนอมาได้เนาะคอมเมนต์ใต้คลิปมาก็ได้เนาะค่ะ เพื่อว่า เอฟ ซี ทางช่องหลายๆคนจะได้เอาไปเทียบเทียนใส่กันนะคะก็ได้แนวทางมาแล้วแม่เพ็ญก็จะรีบลงให้เพื่อว่ามีคู่ใดที่ต้องถืกตาต้องใจ เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะไปหาหยิบซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะของอ่าแนวทางรัฐบาลไทยของชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มบนล่างแอดอ้อยพารวย ตาปากน้ำโพแล้วก็ของอ่าเขาฝากมานั่นเองนะคะอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์รัวๆและคอมเมนต์ใต้คลิปมาให้กำลังใจทั้งสามสำนักด้วยเนาะส่วนเลขติดสามตัวมาตัวนะคะสองเอ่อสามไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยของอาจารย์ไสวแม่เพ็ญก็ลงคลิปให้ไปแล้วนะคะ เอฟ ซี ส่วนคลิปนี้ก็จะเป็นของตาปากน้ำโพเขาฝากมาแล้วก็แอดอ้อยพารวยนั่นเองค่ะ เมื่อคืนนี้น้องคำแพง เมื่อวานนี้เนาะน้องคำแพงบอกเลขในช่องพี่พหัสสองสองหนึ่งเพิ่นว่ากับเก้าหนึ่งเนาะเลขออกสองหนึ่งล่างตรงๆเลยเนาะคะเสียดายแม่เพ็ญบ่ได้นำหลายค่ะ <laughs> แม่เพ็ญเอาหน่อยๆเนาะในในหนึ่งค่ะนี่ค่ะสองหนึ่งแม่เพ็ญน่ะซื้อหนึ่งหาศูนย์เลขออกหนึ่งหกศูนย์โอ้ยเสียดายแห้งเกือบได้สามตัวตรงเนาะนะคะลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ผู้ใดหมานแดของพี่พหัสก็เขาอยู่นะเมื่อวานนี้เพิ่นให้ศูนย์หกเลขออกหกศูนย์เนาะเพิ่นให้วิ่งลู่ศูนย์กับหนึ่งมาทั้งสองตัวเลยเนาะศูนย์มาบนหนึ่งมาล่างนะคะ แต่ว่าหนึ่งเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้าเนาะเพิ่นจับคู่เข้าที่ศูนย์ก็คือศูนย์หกนั่นเองนะคะอ่ะบ่เว้าหลายใหญ่ห่างแม่เพ็ญจะให้ เอฟ ซี ทั้งช่องมาเบิ่งอ่าแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ของแอดอ้อยพารวยแล้วก็ของตาปากน้ำโพกันเนาะนะคะ มาเบิ่งนำกันเลยค่ะ งวดที่แล้วแม่เพ็ญจะให้เบิ่งผลงานงวดที่แล้วว่าสามสำนักนี้มีผู้ใดเข้าแน่บ่เข้าแน่นะคะ อันนี้เนาะผลของรัฐบาลไทยงวดที่แล้วนะคะ เลขหน้าสามตัวเนาะก็คือหนึ่งสามเก้ากับห้าสามศูนย์ส่วนเลขท้ายสามตัวก็คือเจ็ดแปดหนึ่งแล้วก็หกห้า หกห้าหกเนาะส่วนเลขท้ายสองตัว ห้าสี่ และเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งหรือสามตัวบนแปดเก้าสี่นะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ นี่ค่ะของตาปากน้ำโพเนาะให้มา งวดที่แล้วศูนย์กับสาม บอเข้านะคะ เอฟ ซี หลุดค่ะเนาะบอมานะคะ นะคะส่วนแอดอ้อยพารวย ชุดเด่นบนนะคะสามสี่เก้า ก็มานะคะ ชุดเต็มบนนะคะอันนี้ นี่ค่ะเพิ่นเน้นให้สามคู่ สี่สองสามแปดกับเก้าสี่เลขออกเก้าสี่บนตรงๆเลยเนาะนี่ค่ะเพิ่นให้ชุดสามตัวมีเก้าเก้าสี่เลขออกแปดเก้าสี่นั่นเองเนาะเพิ่นให้มาเก้าเก้าสี่หกเก้าสี่เลขออกแปดเก้าสี่เนาะ นี่ค่ะชุดเต็มบนอันนี้ ส่วนชุดเด่นล่างงวดที่แล้วหลุดนะคะของแอดอ้อยนะคะสองกับหนึ่งบอมานะคะ ของเขาฝากมาศูนย์กับหนึ่งก็หลุดเหมือนกันนะคะบอเขานะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะงวดนี้เอามาลุ้นกันใหม่นะคะ เอฟ ซี อ่ะก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางของมื้อนี้เนาะเออของวันที่สิบหก มีนาคมสองห้าหกแปดนะคะรัฐบาลไทยของสามสำนักเนาะแม่เพ็ญก็จะเอาของอาจารย์ไสวมาทวนคืนให้กับ เอฟ ซี ทางช่องอีกครั้งนะคะก็คือรัฐบาลไทยเนาะเลขติดสามตัวถ้าซื้อเลขไม่ติดสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยนะคะอาจารย์ไสวให้มามีเจ็ดแปดเก้านะคะงวดนี้เจ็ดแปดเก้าเพิ่นว่าเด่นที่แปดกับเก้าเด้อค่ะน้องงวดนี้ ตัวสามอ่าเลขติดสามตัวนี้เด่นที่แปดกับเก้า เพิ่นให้ชุดสามตัวให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้มาเบิ่งกันก็คือสี่ศูนย์แปด สี่ศูนย์เก้า สี่หนึ่งแปด สี่หนึ่งเก้า สี่ศูนย์เจ็ดแล้วก็สี่หนึ่งเจ็ดนั่นเองค่ะเนาะนี่ค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ไสวนะคะสามตัวเออเลขสามเลขติดสามตัวนี้เข้าทุกงวดเนาะค่ะบ่หลุดจักงวดนะคะตั้งแต่ปีหกเจ็ดนะคะแล้วก็มาปีหกแปดก็ยังบ่หลุดเด้อค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดมีตัววิ่งตัวรูดดีๆเด็ดๆก็เอามาจับใส่เลยค่ะเนาะเนี่ยค่ะมีเจ็ดแปดเก้าเด่นที่แปดกับเก้าค่ะงวดนี้นะคะ เอฟ ซี อ่ะ งวดนี้อ่าแอดอ้อยเพิ่นให้มาเป็นชุดเต็มบนล่างก่อนนะคะ เอฟ ซี เนาะให้มาเป็นชุดเต็มบนล่างไปก่อนเพิ่นว่าเนาะเดี๋ยวมีเวลาว่างเพิ่นจะคัดเน้นบนเป็นบนล่างเป็นล่างให้นะคะ เอฟ ซี เนาะอ่ะมาเบิ่งชุดเต็มบนล่างของแอดอ้อยพารวย เลขในตารางก็จะมีหกห้าแปดสามเก้าเจ็ดนะคะ ชุดสองตัวจะมีเก้าคู่ก็คือหกสาม เก้าสาม แปดสาม หกเก้า เก้าเจ็ด แปดห้า หกแปด เก้าแปด แปดเจ็ดนะคะเพิ่นยังบ่เน้นให้นะคะอันนี้เป็นชุดเต็มนะคะบนล่างส่วนชุดสามตัวบนมีสามหกแปด สามเก้าแปด สามหกสาม สามเก้าสามนะคะของแอดอ้อยพารวยสำหรับชุดเต็มบนล่างนั่นเองนะคะ แคปหน้าจอไว้เอาไว้ไปเบิ่งเป็นแนวทางนะคะหากผู้ใดมีตัวที่ถูกใจมักชอบก็ไปหาหยิบซื้อลอตเตอรี่เอ่อลอตเตอรี่ไว้นะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเพิ่นว่างๆเพิ่นจะคัดเน้นมาให้อีกเนาะแยกบนแยกล่างให้มาเหมือนเดิมนะคะงวดที่แล้วแยกบนกับแยกล่างมาบนเข้าชุดเน้นเต็มๆเลยเนาะค่ะตัวเน้นเก้าสี่ตรงๆเต็มๆเลยค่ะ งวดนี้ก็ให้มาชุดเต็มก่อนก็คือหกสาม เก้าสาม แปดสาม หกเก้า เก้าเจ็ด แปดห้า หกแปด เก้าแปด แปดเจ็ดส่วนเลขในตารางมีหกห้า แปดสาม เก้าเจ็ด ชุดสามตัวบนสามหกแปด สามเก้าแปด สามหกสาม สามเก้าสามนะคะ งวดที่แล้วแม่เพ็ญจัดหนักเนาะค่ะเก้าสามสามเก้าแต่ว่าบ่ออกไปออกเก้าสี่สี่เก้านะคะ อ่ะมาต่อที่ของเขาฝากมากันเลยสำหรับรัฐบาลไทยของเขาฝากมาเนาะวิ่งลูดบนล่างงวดนี้ให้สี่กับห้านะคะเนาะ เพิ่นให้ชุดสามตัวมาสองคู่นะคะสามตัวบนก็คือห้าสี่หกแล้วก็สี่ห้าเจ็ดส่วนชุดสองตัวก็ให้สี่คู่เหมือนเดิมสี่หกห้าหกสี่เจ็ดห้าเจ็ดนั่นเองเนาะ สำหรับรัฐบาลไทยงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองห้าหกแปดของเขาฝากมานะคะแคปหน้าจอเด้อจ้ะ วิ่งลูดบนล่างให้มาสี่กับห้าชุดสามตัวบนห้าสี่หก สี่ห้าเจ็ดชุดสองตัวมีสี่หก ห้าหก สี่เจ็ด ห้าเจ็ดนั่นเองค่ะ อ่ะแคปหน้าจอเด้อจ้ะ ได้แล้วแม่เพ็ญจะพาไปต่อเนาะไปต่อของตาปากน้ำโพกันเลยค่ะ สำหรับรัฐบาลไทยของตาปากน้ำโพงวดนี้นะคะ งวดวันที่สิบหกมีนาคมสองห้าหกแปดค่ะตาให้วิ่งลูดบนล่างมาหกกับเก้าเนาะค่ะงวดนี้ของตาปากน้ำโพให้วิ่งลูดบนล่างมาหกกับเก้า จับคู่ให้ชุดสามตัวบนเก้าหกห้า หกเก้าแปดส่วนชุดสองตัวมีหกห้า หกแปด เก้าห้าแล้วก็เก้าแปดนั่นเองเนาะ อ่ะแคปหน้าจอเด้อจ้ะผู้ใดมีตัวที่ถูกใจก็ไปหา เลือกไว้นะคะ เอฟ ซี เพื่อว่าฮอดใกล้มื้อมามันจะอั้นเนาะซื้อไว้แต่เนิ่นๆนะคะ งวดนี้วันที่ สิบหก มีนาคม ตาปากน้ำโพให้แนวทางรัฐบาลไทยมาวิ่งรูดบนล่าง หก กับ เก้า ชุด สาม ตัวบน เก้า หก ห้า หก เก้า แปด ชุด สอง ตัวมี หก ห้า หก แปด เก้า ห้า และ เก้า แปด นั่นเองค่ะอ่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญกะได้แนวทางรัฐบาลไทยวันที่ สิบหก มีนาคม สองห้าหกแปด ของ สี่ สำนักแล้วเนาะทั้งหมดเนาะก็คือของอาจารย์ไสวตาปากน้ำโพ เขาฝากมาแอดอ้อยพารวยให้กับ เอฟ ซี ทางช่องได้ไปแล้วเนาะเหลืออีกหลายๆสำนักเนาะถามาแม่เพ็ญจะรีบจัดลงให้ในช่องนะคะเนาะเอาไปเป็นแนวทางกันเนาะทุกๆตัวเลขทุกๆแนวทางที่แม่เพ็ญเอาจากทุกเซียนทุกอาจารย์มานำเสนอให้ เอฟ ซี ทางช่องก็ให้เป็นแค่แนวทางเนาะพิจารณาก่อนเสี่ยงซื้อค่ะ แต่จังใดจังใดก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดี เนาะหยิบจับคู่ใดตัวใดไปซื้อก็ขอให้หมานขอให้ปังกันทุกท่านทุกคนเด้อค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ